เย็นแล้วก็หิวมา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 วันนี้เย่เย่เย่ <laughs> วันนี้จัดเต็มครับวันอะไร <laughs> โอ้โหวันนี้อ่ะต้องกินอันนี้ครับนี่ของที่เราชอบกินกันตลอดครับกับนี่ครับโอ้โห ดูครับนี่ถุงเดียวนะเนี่ยโอ้โหก๋วยเตี๋ยวต้มยำหน้าศาลนะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณหน้าศาลนะผมขอไม่กินเส้นแล้วกันกินแต่กินแต่หมูหน่อยนึงก่อนนะครับนี่ หมูแดงแล้วกันมา วันนี้เปรี้ยวนะไม่ออกหวานเท่าไหร่ ก็ดีครับ ไส้ย่างหน้าศาล แล้วก็มีนี่ครับ หมึกผัดไข่เค็ม มีอะไรอีก แกงคั่วหอยขม อืมเมนูจัดเต็มนะใครไม่มารีบมาเลยนะ สุดท้ายครับ ผมเอาของไม่เผ็ด เนื้อโคขุนติดมัน อย่าไป